ว้า มีน้อยกินน้อยค่ะ ดีกว่าไม่มีให้กินจ้ะ หิวทุเรียนกินทุเรียนนะจ๊ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินจ้า
อันนี้แบ่งได้นะครับ แต่ถ้าเอาภูเล็กก็แบ่งได้ แบ่งได้
กำลังดีนะครับ เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อกำลังดีไม่นิ่มไม่แข็งนะคะ กินไม่ติดมือจ้ะ แบบนี้ไม่กรอบนะ เป็นไก่ฉีกไม่กรอบ ไม่กรอบฉีกได้ไม่ติดมือ หวานหวาน หิวทุเรียนกินทุเรียนค่ะทุกคน ไม่งั้นไม่จบ พิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบิน มีตลอดปีส่งทั่วไทยจ้ะ ส่งพัสดุส่งเดลิเวอรี่ส่งไลน์แมนก็ส่งนะจ๊ะ
แดดเข้าเลย แวบ
ยังแดดอยู่เลยตาเอาเลยเหรอ
เอาเลยแดดอ่อน
หวานหวานทุกคน ตายกให้หน่อยแป๊บนึงได้ไหมมันติดมุมข้างบนหัวน่ะ มันติดหลอดไฟเอาไว้ประมาณนี้โอเค
แค่นี้นะ
ไม่ติดมือนะคะทุกคนสุกไม่ติดมือ อันนี้ไม่กรอบนะอันนี้เป็นสุกไม่ติดมือเป็นไก่ฉีกฉีกได้ แต่กินแบบสุกแบบนี้จะหวานมากเลยนะทุกคน เนื้อไก่ ไม่กรอบนะนี่ไม่กรอบ เป็นสุกแห้งเหนียวไม่ติดมือ ตอนนี้อัปเดตก็กี่โมงแล้วพ่อค้า พ่อค้า
5 โมง 20
เนื้อหนามาก 5 โมงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
5 โมงเย็นแล้วทุกคน วันที่ 26 ธันวา 2566 นะเนี่ยที่ถ่ายทำเนาะ มา ที่ถ่ายทำโหพูดเหมือนละครเลยที่ถ่ายคลิป สุกเนื้อไก่ไม่ติดมือนะ ถ้าสั่งแบบนี้ให้สั่งสุกเนื้อไก่ไม่ติดมือ ไม่กรอบนะคะ ไม่กรอบนะ สุกเนื้อไก่ไม่ติดมือ เนื้อหนามาก เม็ดเดียวนะเนี่ย อิ่มเลย แล้วลูกค้าที่ได้ไปพูใหญ่ๆอ่ะพ่อค้าพูละโลอ่ะ
จุก
จุกไม่ไหวของจริง ไปลูกค้ามาลูกค้ามาตามไปเลยลูกค้ามาไปรับลูกค้าหน้าร้านก่อนเลยเรียกเลยจ้า หวานมาก เนื้อหนามาก อย่าลืมนะ ร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินมีตลอดปีจ้า มาไม่ถูกโทรเบอร์ร้าน 081-044-0231 นะจ๊ะ หรือส่งไลน์แมนส่งพัสดุส่งทั่วไทยมีจ้า เนื้อหนามากทุกคน เม็ดเดียวอิ่มเลย เป็นลูกเป็นแพ็คมีนะจ๊ะหน้าร้านแวะเวียนมาดูหรือสอบถามดูรูปเพิ่มเติมทางเพจร้านได้นะคะทักแชทเพจมานะคะ ขอบคุณค่ะ